สวัสดีจ้า เดี๋ยวแม่รัตจะ ไปวิ่งออกกำลังกายที่สวนหลวงนะคะ
โอ้ ไม่ได้ซื้อกล้องแบบกันสั่นสะเทือนไอตัวนั้นเท่าไหร่เป็นหมื่นด้วยนะ เวลาวิ่งมันจะไม่สั่น
ลงจาก
โอ้ มีดวงจันทร์ด้วย
มีกระต่าย
<laughs> ปกตินะ ก็ปกติ การวิ่งอะ
พรุ่งนี้ไปฉีดวัคซีนนะ
ฟังจากร่างกายฮะ
พรุ่งนี้ฉีดวัคซีน
พรุ่งนี้เหรอ
โนวาเว
ไปที่ไหน
วชิระ
อ๋อ ของอะไรแล้วนะ
โนวาเว
ฮะ
โนวาเว
โนวาแวค อันใหม่เหรอ
ของสหรัฐ
ดีใช่ไหม
มันเป็นโปรตีน
อืม
สกัด
โนวาแวค เหงื่อออกแล้วมันก็ได้แรง ถ้าเราอยู่นิ่งๆมันทำให้ขี้เกียจเนาะ
อืม
ยิ่งล้ายิ่งขี้เกียจ
โอ้ยไม่ได้วิ่งนานๆขี้เกียจ
ใช่ ต้องกระตุกขึ้นมา
เดือนกว่า ไม่ได้วิ่งเลย
เหมือนกัน เสียงน้ำตก น้ำไหล เหนื่อย สปีด สปีดตอนจบ เป็นการวัดกำลังตัวเอง ก็เพิ่งหายจาก ที่ผ่านมาเห็นว่าถ้าหายแล้วมันจะ มันทำให้เหนื่อยง่าย ก็เลยต้องทดสอบสรุปแล้ว ปกติดีนะคะทุกคน ความเหนื่อยความอะไรปกติ วิ่งได้ถือว่าโชคดี ถือว่าลาภอันประเสริฐ เพราะว่า ชอบการวิ่งการออกกำลังกาย ได้แรง วิ่งรอบสวนหลวง นี่จะเป็นลานจอดรถ โอ้ยเห็นป่าเห็ดแล้วอยากไปหาเห็ดกับเขา เนี่ยครั้งก่อนมามาแล้วได้กลิ่นเห็ดเป็นเห็ดปวกจะขึ้นแถวนี้ ถ้ามันเคยขึ้นมันก็จะขึ้น บาดาลเนาะ เอาไปอาบเหรอ เออดีดี
Shower. Shower.
สังขารร่างกาย
อะไรก็สู้ต่างๆเหมือนกับที่นักร้องปาน
ใช่ ใครนะ
ปาน
อ๋อเออใช่ปานธนพล
ที่ว่าคนที่ว่า เริ่มเน่าเป็นหนอนเลย
อืมโอ้ยนั่นนะฟังแล้วแบบโอ้ลึกซึ้งฟังแล้วซึ้งเลย
เพลงอะไรนะ
นั่นแหละความเป็นจริง แต่ถ้าเราชะลอมันได้เราก็ชะลอการออกกำลังออกกำลังกายเนี่ยมันชะลอได้ไง สังเกตกับคนที่ออกกับไม่ออกอายุเท่ากันมาเทียบกันเนี่ย มัน
สังขารไม่ให้
มันต้องฝึก
แต่พี่เดี๋ยวนี้แปลก
อยาก
กินยังไงก็ไม่ค่อยอ้วน